สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง CarMatrix ช่องที่เราจะพาทุกคนไปพบกับรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุด พร้อมข้อมูลที่ครบถ้วนและน่าสนใจ วันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับ Ford Ranger รุ่นปี 2026 ที่กำลังจะเปิดตัวในประเทศไทย ซึ่งมีการพัฒนาเพื่อรองรับการใช้งานที่หนักหน่วงและหลากหลาย Ford Ranger 2026 มาพร้อมกับรุ่น Super Duty ที่มีความสามารถในการลากจูงสูงสุดถึง 4,500 กิโลกรัม และน้ำหนักรวมสูงสุดถึง 8,000 กิโลกรัม ซึ่งเหมาะสำหรับการใช้งานในงานก่อสร้าง การเกษตรหรือการเดินทางในพื้นที่ทุรกันดาร ในด้านขุมพลัง Ford Ranger 2026 มีตัวเลือกเครื่องยนต์ที่หลากหลาย เริ่มต้นจากเครื่องยนต์ 2.0 L Turbo 2.0 L B Turbo และ 3.0 L V6 Twin Turbo EcoBoost ที่ให้กำลังสูงสุดถึง 405 แรงม้า ซึ่งเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการพละกำลังและความทนทานในการใช้งาน สำหรับราคาจำหน่ายในประเทศไทย Ford Ranger 2026 มีราคาตั้งแต่ 732,000 บาทสำหรับรุ่น Standard Cab XL 2.0 L Turbo 4x4 6 MT ไปจนถึง 1,954,000 บาทสำหรับรุ่น Double Cab Raptor 3.0 LV6 Twin Turbo EcoBoost 4WD 10 AT ซึ่งครอบคลุมความต้องการของผู้ใช้งานที่หลากหลาย นอกจากนี้ Ford ยังมีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับลูกค้าในประเทศไทย เช่นอัตราดอกเบี้ยพิเศษ 0%และประกันภัยชั้น 1 ฟรีพร้อมโปรแกรม Ford Care ที่จะช่วยให้การเป็นเจ้าของรถยนต์ Ford Ranger 2026 เป็นเรื่องง่ายและคุ้มค่ามากยิ่งขึ้น Ford Ranger 2026 ยังมาพร้อมกับเทคโนโลยีที่ทันสมัย เช่นระบบขับเคลื่อน 4 ล้อที่สามารถเลือกโหมดการขับขี่ได้ถึง 6 โหมดได้แก่ Normal Eco Town Hall Mud Rut Sand และ Rock Crawl ซึ่งช่วยให้ผู้ขับขี่สามารถปรับการขับขี่ให้เหมาะสมกับสภาพถนนและการใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพ สำหรับผู้ที่สนใจ Ford Ranger 2026 สามารถเยี่ยมชมโชว์รูม Ford ทั่วประเทศหรือเข้าไปที่เว็บไซต์ ford.company.th เพื่อดูรายละเอียดเพิ่มเติมและจองทดลองขับได้แล้ววันนี้ ขอบคุณทุกคนที่รับชมหากชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง CarMatrix เพื่อไม่พลาดข่าวสารและรีวิวรถยนต์รุ่นใหม่ๆในอนาคต